ครับผมสวัสดีครับ ผมคุณครูทวีขาวผ่อง ผู้ไกล่เกลี่ยประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เลขใบอนุญาต สี่เก้าห้าทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผม มากับท่านนิเวศวงศ์ตาชมนะครับ ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำสภ.ห้วยผึ้ง วันนี้เรามาที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์นะครับ เรามาไกล่เกลี่ย ร่วม กับท่านผู้ให้เกียรติท่านหนึ่งนะครับ ที่มาจากกุดรังนะครับ ท่านธีระ วัด วัดเบียงคำนะครับ วันนี้ท่านมาช่วยไกล่เกลี่ยมาพบกันโดยบังเอิญต้องกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง วันนี้มีพี่น้องทะเลาะกันอยู่ คู่หนึ่งนะครับ มีเรื่องพิพาทกันเรื่องที่ดินสปก.เล็กน้อย ใช้อาวุธ ปืนข่มขู่นะครับ วันนี้เรามาข่มขู่คดี มาไกล่เกลี่ยคดีข่มขู่ทำให้ตกใจกลัวนะครับ พี่น้องทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจตรงกันในการ ครอบครองที่ดินสปก.นะครับ ซึ่งมีที่ดินอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าไร่นะครับ มีทายาทแปดคน วันนี้ทั้งสองฝ่ายที่จะไปคุยกับพี่น้องให้ถูกต้องตรงกัน เพื่อที่จะแบ่งปันที่ดินสปก.แปลงนี้นะครับ ให้ได้กับทายาทให้ได้ครบทุกคน ซึ่งวันนี้ในการไกล่เกลี่ยจะนัดเลื่อนไปก่อนในครั้งต่อไป ผมผู้ไกล่เกลี่ยจะไปพบที่บ้านกำนันนะครับ พบที่บ้านคู่กรณี นะครับ จะไปดูแลในเรื่องการแบ่งทรัพย์ให้ถูกต้อง จากนั้นก็จะนำผลการไกล่เกลี่ยที่ตกลงกันได้ มาแจ้งพนักงานสอบสวนไปส่งต่อที่ดินสปก.เพื่อแบ่งสรรปันส่วนให้กับทายาทโดยชอบต่อไปนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับ ท่าน พันตำรวจโทชูชาติ อุทธศิลป์ และผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์พันตำรวจเอกเอกวีระหางนาคทั้งสองท่านให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกในการไกล่เกลี่ยเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทำให้พี่น้องประชาชนเข้าสู่ยุติธรรมรากหญ้าได้อย่างสมบูรณ์นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ถ้าพี่น้องพบเห็นคลิปนี้พี่น้องมีความเดือดร้อนนะครับ ท่านสามารถติดต่อโดยตรงที่ เพจทวีขาวผ่อง หรือเบอร์โทรศัพท์โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ท่าน มีปัญหา เดือดร้อนนะครับ ไม่ได้รับความยุติธรรม เราจะนำความยุติธรรมมาให้ท่านทุกหย่อมย่า ปัญหาทุกปัญหาถึงแม้ว่าจะเจอทางตันทุกอย่างมีทางออกเสมอกราบขอบพระคุณครับ